สำบายดีพี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับ คือเก่าเหมือนเดิมครับ สำหรับคลิปนี้เช้านี้ครับ โอ้ย ฝนตกตั้งแต่ 6 ทุ่มกว่าๆ ตี 1 ครับ จนแจ้ง แม้กระทั่งตอนนี้นะ ตอนนี้นะครับ เบิ่งสภาพ บ่รู้ว่ารถเฮาสิออกได้บ่ได้ครับ เช้านี้ครับ ทีมงานลุกขึ้นมาเบิ่งเหตุการณ์ น่าจะไปต่อบ่ได้ครับ เก็บสิ่งเก็บของไว้เลย ท่านได้คุยกับเจ้าภาพอยู่ครับพี่น้อง คงสิเล่นต่อบ่ได้ดอก เพราะว่ามื้อนี้มันเดินทางไกลนะครับ เก็บสิ่งเก็บของทั้งหมื่น ระวังเลยเด้อ ทีมงาน ครับ เละตุ้มเป๊ะเลย เสียงหยัง เสียงสายพานบ่ ตกกะตกคักตกแน่พุ้นวะเนาะ มันสิตกคราวเดียวเซาดอก บ่แม่นวะนี่แหม เออ ตกจนแจ้ง ออกได้บ่ล่ะ ฮะ จักบ่ทันได้ติง ตี 1
โอ้ ตกแฮงคักเนาะ
โอ้ย ว่าสิบืน บืนไปบืนมา มันบืนบ่ไหว
โอ้ย มันบ่ไหวหรอก
มันจากมาเลยแม่นเนาะ
ฝนชลทานเนาะ
บ่ว่ามัน
ไทยมันเป็นดินทราย
ยังวะ
บ่แม่นดิน
เออ ครับ วางไหน
ไปบ้านหนองไว้ครับ
ห่วย
บังคับหมดแล้ว
เดี๋ยวเอารถเครื่องนี่ต้องมาจังหวะมัน เดี๋ยวถ่ายจากเขา ถ่ายจากเขา
ไปได้บ่น้อรถคอไก่ <laughs> ทางสั้น <laughs> พระถังซัมจั๋งตกรถเด้อ <laughs> พระถังซัมจั๋งตกรถเด้อ <laughs> พระถังซัมจั๋งตกรถเด้อ หยุด หยอกกัน หยอกกัน ไก่ห่างแล้ว ซอยกัน
เกี่ยวส่งไว้ เกียร์มีปัญหา ไอ้เจดีแลนเดินไหน พยายามจะถอย
มาดิ
ปลาตัวละเศร้าค่ะ
ไกลบ่ล่ะเฮ้ยไกลบ่ ให้บึงก็ออกไปเลี้ยวซ้าย ออกไปไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา
หมากทุเรียนเพิ่นไหม
โอ้วันนั้นดอกมันมีแต่เดินหน้าอย่างเดียวดอก
ยาย หมากทุเรียน
โอ้
หน่วยใหญ่แล้ว
มันทุกเกียร์นะ แม่นครับ
บ่กันทางเหมือนมันไปก็ได้เลย
แม่นครับ
บ่
มันทุกเกียร์เขาอะไรเกียร์เรานี่เป็นเกียร์
มันเป็นน้ำระบบเกียร์
ครับเป็นเกียร์น่ะเกียร์ถอยเจ้า
<laughs>
เอาผมว่าก็สามไปใช้บาทเนี่ย
เนี่ย
มันนานรถเตี๋ยเนี่ยไป
ไปเด้อไปนั่นไปลาดเด้อ
ไว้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 
ถอยหลังมาได้เด้อ ถอยหลัง
อย่าฟ้าวเด้อ
ใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวว่าบ่มีเกียร์ถอยหลัง ไม่มีใส่เกียร์ถอยหลัง
ค่ะเดินหน้าได้อย่างเดียวถอยหลังมาส่งบ่ได้วะติ
มีแต่เดินหน้าอย่างเดียว
<laughs> ค่ะขอบคุณค่ะ เอ็นบ่เนาะมาล่ำเนาะมาล่ำสินอนยาวหรือสิลุกมากินข้าวบ่เนาะ
ผมแม่นข้ามเมืองนะข้ามเมืองเกียร์ไม่สิไปเลยจีเนาะ ข้ามเมืองว่าถึงมันถูกเกียร์ตัว
เดินหน้าอยู่หน้าดิ ฮะ ซ่อมไหมซ่อมไหมให้ซ่อมไหม
ไปซ่อมระบบเกียร์ติ ไปจมมา
ของดีฝากกัน
<laughs> โอ้ย
ผู้แจกผู้ของดีมาให้มีแต่แนวเปลี่ยน
เอาของดีให้กันแต่ว่ารถห่างโอ้ยพอไกล
ยังไงแม่ค้าเฮามือเนี่ย โอ้ยแต่นายเนาะ ได้มาหาตกหลัดคนแซน
วน <laughs>
ไอ้ ไปนอนแต่เตียงไอ้เที่ยงคืนตั้งแต่รถฝนตก
จ้า บ่ได้ขายเลย
จ้า
ฝนนี่ยังจังมาดีแท้ <laughs> เออ
เดี๋ยวน้ำแข็งมาแล้ว
ถอยบ่
ถอยมาถอยมาเสียวคลิปรถตู้พาดีเร็วๆลุกลุก
เกียร์ถอยห่าง
นี่ถอยว่าได้ตัวนี้
เออ ถอยบ่ได้ เกียร์ถอยแล้วห่าง พี่น้อง สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง